พี่น้องค่ะยายจ๋าแกะปูแล้วเนาะวันนี้ยายจ๋าสิมาออมเด้อ ออมแบบหมกหมกบ้านเฮาเนาะ อันนี้ตำพริกกระชายกระเทียมเอ่อหอมแดงตะไคร้นะคะเอาแบบง่ายๆมาคลุกเลย คลุกเคล้า ไม่มีใบตองอย่างบ้านเฮานะคะถ้าใบตองอย่างบ้านเฮาจะเลิศขนาดไหนเนาะลงกระทะค่ะลองเฮ็ดเป็นครั้งแรก อืมนี่น้ำปลาร้า แซ่บนัวยั่วใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเนาะอย่าดราม่าเด้อพี่น้องเอ้ยของกินเด้อนะฮะ ผู้ใดบ่กินวิ่งผ่านเด้อนะฮะ อืมน้ำปลาร้าอุจุ ชูรสลงไปน้ำปลาร้า อืมอันนี้ก็จะมี อ่ะผักชีลาวนิดนึงขึ้นช่ายนิดนึง อีตู่ของพี่อุให้มาเมื่อวาน อ่ะ ใส่ลงไปพี่น้องมาเบิ่งหน้าตากันเด้ออืม มาดูหน้าตากันพี่น้องคะ อุอีปู ว้ายน่ากินบ่พี่น้องหอมใบอีตูขนาดเลยนะไม่มีผักชีลาวนะคะอันนี้เมนูแรก ขอกินก่อนตอนนี้หิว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  อุอีปู อืมแซ่บสิคะ จะรออะไร